สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเรารอ V หนึ่งนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ กับ OKX พอร์ต แปดร้อยสิบ US ของเราเองก็ปิดกำไร Margin สิบ เอ็กซ์ อ่าของ RSR นะ ก็ สี่ วันนี้ก็วันที่ สี่ นะ กำไรก็ สิบสาม US นะ ก็ทุน ห้า US นะ ตัวนี้นะ ก็ต่อจาก อี พี ที่ เก้าสิบหก นั่นเองนะ อ่า ต่อจาก อี พี เก้าสิบหก ที่เรามามาซื้อ สาม วันแล้วกำไรก็พุ่งไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วอีกวันหนึ่งผมก็ปิดสถานะนะ อ่า ปิดกำไรไป RSR แต่จริงๆ ถ้าอยู่ตอนนี้ก็ยังพุ่งอยู่นะ แต่ก็ปิดไปแล้วนะ อันนี้ก็ปิดเนี่ยวันวันพุธนะ วันพุธที่ผ่านมาวันนี้วันศุกร์แล้วนะ วันศุกร์แต่เที่ยงคืนก็วันเสาร์แล้วอ่านี่ก็ปิดกำไรของ RSR นะ ตัวนี้ก็ตอนขายนะ ขายได้ สิบแปด นะ ซื้อก็เอ่อซื้อนี่ก็ทุน ห้า US นั่นเองนะ อ่า ทุน ห้า US นะ ก็เป็นต่อเนื่องก็ถือว่าช่วงนี้เป็นตลาดขาขึ้นนะ ก็มีหลายตัวที่ทำเงินได้นะ ตัวนี้ก็ก็เปิดไว้วันที่สี่ แล้วก็ปิดสถานะ ก็ถือว่าเป็นเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆนะ ตัวนี้นะ อ่า ปิดสถานะ อ่ะไปดูพอร์ตเล็กน้อย พอร์ตก็กระเตื้องกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะ เอ่อ ตลาดเขาโตนะ ช่วงนี้ก็มีหลายตัวเข้ามาแทน RSR อ่า มาแทน RSR จริงๆก็ TRUMP นะ จริงๆลังเลระหว่าง TRUMP กับหลังปิด RSR เนี่ยก็เลือก TRUMP กับซุยนั่นเองนะ แต่ว่าก็แรงก็พอกัน แต่เลือกโดนัลด์ทรัมป์ดีกว่าเหรียญของ Official Trump ดีกว่านะ เพราะว่าจำนวนก็จำนวน Official Trump เนี่ยมีไม่เยอะนะ มีประมาณพันล้าน แต่ตอนนี้เขาปล่อยมาสอง สองพันล้านนะ อ่า สองร้อยล้านนะ แต่ในแง่ศักยภาพเนี่ยว่าซุยมันโอเคกว่านะ แต่ซุยนี่มีเป็น มีเยอะ ซุยมีประมาณหมื่นล้านนะ ตอนนี้ปล่อยออกมารู้สึกจะ สองพัน ล้านเหรียญนั่นเอง คือถือเป็นเชนที่ร้อนแรงซุยนะ แต่ก็เลือก TRUMP นะวันนี้นะ TRUMP ก็ขึ้นไปพอสมควรนะ หลังจากที่เหรียญของ อ่า Official Trump เนี่ยปล่อยข่าวว่าจะเข้าอะไรนะ เข้า กินอาหารกับโดนัลด์ทรัมป์สองร้อย คนแรกที่ถือเหรียญนั่นเองนะ อ่า ไม่รู้ผลออกหรือยังนะ อ่า ก็ทำให้ราคาพุ่งพุ่งกระฉูดขึ้นมานะนั่นเองนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับปิดสถานะนะทำกำไร ปิดสถานะทำกำไร RSR นั่นเองนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ คลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่ใดเป็นการสนับสนุนช่องก็ Binance เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่ง Binance ไทยนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย